มาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารในวงการบันเทิงกับช่วง MAYA HOTNEWS กับเล็กซี่ขยี้ดารา MAYA HOTNEWS ค่ะมาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารของนางเอกอย่างน้องบูมสุภาพรกันบ้างค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เธอซุ่มนะคบหาดูใจกับหนุ่มเป็นเวลา หก ปีด้วยกันหลังจากที่คบหาดูใจกันนะคุณผู้ชมหลายๆคนบอกว่าไม่เคยเห็นทั้งคู่เนี่ยลงภาพคู่เลยนะฮะวันนี้เธอจะมาบอกเหตุผลว่าเพราะเหตุใดทำไมไม่ลงภาพคู่และเพราะเหตุใดทำไมถึงยังไม่เปิดตัวแฟนหนุ่มคนนี้ฟังจากปากกันค่ะ
หกค่ะ ใช่ก็ก็เหมือนกับเราบูมไม่ได้โฟกัสด้วยแหละค่ะว่าว่ามันจะเป็นยังไงจะอะไรยังไงแต่เราอยู่กันแบบนี้ในสถานะเพื่อนที่โอเคเรา joy เรา happy เรามีความสุขอยู่ด้วยแล้วสบายใจไหมถ้าวันไหนที่เราไม่สบายใจเราก็ไม่ออกเดินทางด้วยกันก็แค่นั้นเองเออการที่เราคบกันอ่ะมันเป็นเรื่องของคนสองคน แต่เวลาเลิกกันอ่ะมันเหมือนเป็นเรื่องของส่วนรวมดังนั้นอ่ะเราไม่จำเป็นจะต้องแบบเหมือนมาเปิดให้ให้ให้ทุกคนได้รับรู้โอเคถ้าสมมติว่า วันนี้โอเค happy อาจจะมีบ้างที่แบบเออลงแต่ว่าถ้าลงบ่อยๆลงบ่อยๆแล้ววันหนึ่งเฮ้ยมันหายไปแล้วทุกคนมาถามแล้ววันนั้นเรากำลังชอกช้ำอยู่อ่ะเราคือแบบทำงานไปแล้วก็แบบ มันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นงั้นก็อยู่ในสถานะที่ตรงนี้แล้วกันถ้าคุณโอเคก็โอเคถ้าไม่โอเคก็ เราก็ไม่ได้ปิดบังนะใครถามบุ๊กก็บอกว่าโอเคมีคนคุยอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขา จะใช่เราหรือเปล่านะคนนั้นปรากฏว่าแบบอ้าวไปคุกเข่าต่อหน้าคนอื่นเราก็คือเก้เลยนะเราคือหน้าแตกปรากฏเราเป็นคนที่ซ้ำเราคือเสียใจอยู่อะไรเงี้ยใช่ไหมรู้สึกว่าเราก็ให้เกียรติทางครอบครัวเขาด้วยเพราะว่าเหมือนกับถ้าครอบครัวเขาอ่ะไม่ได้อยู่ณจุดที่เราอยู่อ่ะแล้วพอคนถามคนจี้เขา ครอบครัวเขาเยอะๆอ่ะหรือวันหนึ่งที่ต้องเลิกกันแล้วคนเข้าไปถามพ่อแม่เขาหรืออะไรอย่างเงี้ยบูมรู้สึกว่าบูมก็เคารพตรงนั้นด้วยหรือถ้าคนมาถามพ่อแม่เขาเฮ้ยลูกอย่างงู้นอย่างนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยบูมรู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็มี private zone ของเขานะ เออเราก็เลยรู้สึกว่าเออให้ให้พื้นที่ตรงนั้นมันเป็นของครอบครัวเขาหรือว่าเป็นของเขาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาจะลงหรืออะไรอย่างเงี้ยบูมก็ไม่เคยปิดบังเลยใครที่เขาพามารู้จักหรือว่าใครที่เรามีโอกาสได้เจอได้สัมผัส เราก็จะรู้สึกว่าอ่ะเพื่อนบอกว่าดีเราจะบอกแกไม่ดีเราก็ถอนเลยนะ นึกออกปะแต่เขาเป็นคนดีค่ะในสายตาบูมนะคือจากที่เจอจากที่สัมผัส น้องน่ารัก
นี่ค่ะคุณผู้ชมคะฟังจากปากน้องบูมสุภาพรแล้วนะคะถึงความรักในครั้งนี้นั่นเองต้องบอกค่ะไม่ได้ปิดแต่ก็ไม่ได้เปิดซะทีเดียวนะเอาเป็นว่าขอให้ความรักครั้งนี้กับหนุ่มคนนี้นะคุณผู้ชมน้องบูมสุภาพรแล้วก็แฟนหนุ่มนะหวานชื่นกันมากๆเลยค่ะมาคู่ต่อไปกันดีกว่าคู่นี้ก็คบหาดูใจกันมา สิบเอ็ด ปีเต็มๆนะคุณผู้ชมสำหรับคู่ของน้องญาญ่าอุรัสยากับน้องณเดชน์คูกิมิยะนั่นเองล่าสุดมีการบินไปสวิตเซอร์แลนด์เพื่อไปกระชับความหวานด้วยและอีกหนึ่งสิ่งความสัมพันธ์ของเขาและเธอเริ่มจะขยับ step มากยิ่งขึ้นค่ะด้วยการมีมอบของแทนใจด้วยเป็นของขวัญนั่นก็คือสร้อยครบรอบ สิบเอ็ด ปีความรู้สึกของญาญ่าจะเป็นอย่างไรฟังจากปากญาญ่ากันค่ะ
เอ่อจริงๆเป็นทริปที่แบบไม่ได้ตั้งใจจะไปตั้งแต่แรกค่ะ
ค่ะ
แบบจองตั๋วแบบสองวันก่อนแล้วก็ไปค่ะ เพราะว่าละครยังไม่ได้เริ่มถ่ายก็เลยอ่ะไหนๆก็ว่างไปด้วยแล้วกัน ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็กลับกลับบ้านเอ่อปีใหม่ผ่านไปแล้วก็ไม่มีอะไรทำก็เลยไปสวิสเลย
เออ เออแต่
<laughs> จริงๆอะหนูสกีไม่เป็นค่ะ
เออ
ใช่
เพิ่งไปเรียนตอนนั้น
เคยเรียนตอนเด็กๆมากๆค่ะ
อ๋อ
เออ
อือฮึ
แต่พี่แบร์ดูแบบว่า enjoy มาก
ใช่เขาเขาเก่งอยู่แล้วอ่ะ
<laughs> แล้วเขาไม่สอนเราเหรอลูกเขาสอนสอนเออ
สอนสอนสอนค่ะเท่าที่เท่าที่เขาจะสอนได้
ที่เห็น
แต่ว่าก็ก็ตูดเขียวมาก
อ่า
แบบล้มไม่หยุดเลย ตอนเด็กๆสกีค่ะ แล้วก็เหมือนที่บ้านมีเอ่อทุกคนเก่งมากๆทุกคนก็ค่อนข้างกดดันเราให้แบบให้ลง
อ๋อเหรอ
slope ใหญ่เลย
อ่า
แล้วก็ยังปิดเอ่อพิเอ่อยังเบรกไม่เป็นเราจะชนคนอื่นเราตกใจแล้วก็แบบฝังใจค่ะ
ค่ะ อ่า ฝังใจ
อ๋อใช่ค่ะ ก็เป็นของขวัญเอ่อที่พี่แบร์ให้ค่ะ
จ้า
ครบรอบ
ครบรอบเลยยา
สิบเอ็ดปี
อ๋อ
อะไรนะ
ใช่
หนึ่งเดียว เป็นพี่แบร์เป็นคนออก
น่าจะนะเพราะว่าใช่เขาเขา
เออ
มองตรง
น่าน่าจะค่ะ
ดีใจเอง
เพราะว่าเขาเขาคิดแบบคิดเขาคิดแบบเอง
เขาดีใจเอง
เออตอนตอนเขาบอก concept อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบอู้อย่างนี้เลยไหม
ตอนแรกอะหนูไม่เห็นว่ามันเป็นอะไรเลยค่ะ หนูก็เห็นว่าอู้เพชรเต็มเลยเพชรเต็มเลย
เออ แอบมีคิดบ้างไหมคะว่ามันจะมี moment พิเศษไม่เลย
ไม่ไม่ไม่ค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่า เพราะว่า
ไม่ไม่น่าใช่
เรามีเซนส์
อืมใช่หนูว่าไม่ใช่ทริปนั้นแน่นอนก็คิดอยู่แล้วว่าไม่ใช่
เออ
แล้วมีการ
เพราะว่า ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจจะไปอยู่แล้วด้วยค่ะแบบแบบอยู่ดีๆก็
อ่า
ติดปุบปับ
ก็ไปใช่ค่ะ ไม่ไม่ไม่ได้คาดคาดไว้ไม่ได้
เอาไว้
ไม่ได้วาดฝัน
ฝันไว้
อะไรเลยค่ะ
เออ
ใช่ค่ะสำหรับอะไรแบบนั้นแต่ว่างานแต่งอ่ะ
อ้าวแต่เราเคยบอกว่าเราอยากได้
มีในหัวแล้ว
อ๋อ
Oh God
เดี๋ยวงั้นแต่งคือมีในหัวแล้วเรียบร้อยแล้ว
ตั้งตั้งแต่เด็กค่ะ ตั้งแต่เด็กใช่ค่ะ
ชอบคำหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับน้องญาญ่าที่บอกว่าไม่ได้คาดหวังอะไรในเรื่องของการขอแต่งงาน แต่ว่าก็มีอยู่ในหัวแล้วเหมือนกันนะ รวมไปถึงของขวัญที่น้องณเดชน์ให้วันครบรอบ สิบเอ็ด ปีนั่นก็คือสร้อยเพชรนั่นเองก็ขอให้ความรักนะฮะของณเดชน์กับญาญ่าเป็นความรักที่ใกล้สุกงอมแล้ว รอดูกันต่อไปว่าเมื่อไหร่ฝ่ายชายอย่างณเดชน์คูกิมิยะจะคุกเข่าขอน้องญาญ่าแต่งงานเล็กซี่เชื่อแน่ว่าเร็ววันนี้อย่างแน่นอนนะช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะ mayahotnews ของเราจะอัปเดตเรื่องราวข่าวสารอะไรต้องรอติดตามสำหรับช่วงนี้เล็กซี่ mayahotnews ขอตัวลาไปก่อนครับ